ผมต้องการอะไรรู้ป่ะ growth hormone คือแม่ง ซ่าเลย ไม่สิ สำคัญเลยคือพี่ต้องเล่นจุดที่แม่ง peak แล้วพอ peak เสร็จปุ๊บอะ แต่อย่าเอาขึ้นหัวเอาขึ้นตัว
ขึ้นตัว
เอาขึ้นหัวมันก็ไปกดดันสมองไงแต่เราเอาที่กล้ามเนื้อไง
เนี่ยวิ่งเลย
ใช่แต่นั่นแต่ growth hormone growth hormone พี่แม่งถูกบังคับได้หลายวิธีเล่นขามันเลยเป็นไง ก็เก่งที่แขนไปดิ ไม่ต้องเก่งเก่งแต่แขนอะ แม่งขาคอลลาเจนปุ๊บแม่งก็สั่งอะเฮ้ยเกิดเหี้ยอะไรวะมันก็เร่งสร้างแล้วมันกระตุ้นได้ดี ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนแล้วลงเลย เออ ค่อยๆทีเดียว ดี สาม สี่ สี่ไป โฮ5 วินะ
โอเค
แจ๋ว แจ๋ว แจ๋ว
จะเป็นลม
ไหล่ตัดดีมากไหล่ก่อนปึ๊บ สี่อย่าพูดไม่เก่งขาไว้เลยเออเก่งไว้เลย15 วิ สองอ๊บ แจ๋ว โอ้ย้
โอ
โอ้
โคตรเข้มอ่ะ